เซตสถานที่ ช่วงโควิดมันต้องอย่างนี้ เตรียมอุปกรณ์เอาไม้แบตมาเช็ด เอารองเท้ามาตาก นี่บางคนเป็นอาทิตย์เลยนะ ลาขึ้นเขียวจ้ะ โอ้ลืมใส่แมสก็วันนี้วันว่างครับ เป็นอีกหนึ่งวัน มาคุยกันกับครูบอมครูแบดเดี๋ยววันนี้จะลื้อกระเป๋าครูแบดด้วย ห้องใหญ่เขาต้องทำกันอย่างนี้
อยากตีแบดจังเลยฉันอยากตีแบดจังเลยอยู่ตั้งนานไม่ได้ตีแบด
อยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้กระเป๋า3ใบเนี้ย มันมีอะไรอยู่บ้าง เริ่มต้นด้วยของครูแบดนี่กระเป๋านักกีฬา มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ถุงยาง อะไรไม่ใช้ก็ทิ้งไป <laughs> ช่องที่2ลูกแบตอุ้ยไม่ใช่ถุงยางอีกเอ้าทิ้งไป <laughs> รองเท้าโอ้ยอันนี้ตัวใหม่ครับ VS ตัวใหม่ VT-1109R เอาทิ้งไป
ทิ้งหมดเลยเหรอ
อันนี้อะไรอันนี้มีกางเกงในด้วย เอาเสื้อ โอ้ยเอาออกบ้างก็ได้เนี่ยอะไรเนี่ยมือนวดแอลกอฮอล์เอาโควิดใช้ได้ดีอันนี้น่าจะของแพงอันนี้น่าจะของแพงแล็กเก็ตหนอนี่ไม้ซ้อมไม้ซ้อมเอารับรับรับอันนี้ VS รับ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  หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยอันนี้ถุงเปียกหมดแล้ว
พอแล้วครับไม่ต้องทิ้งแล้ว พอแล้วครับ
โอเค
วันนี้พี่เวียมายุ่งอะไรกับกระเป๋าแบตครับเนี่ย
ก็อยากตีแบดไงแล้วมันก็ไม่ได้ตีไงก็ลองมาดูหัดเอามา ทำความสะอาดบ้างเอารองเท้าตากแดดบ้างนะมันจะได้ฆ่าเชื้อไง
โห ดูสิเมื่อกี้ลื้อผมต้องไปล้างมือเลย
ก็เห็นหยุดตีแบดไปนานไง ก็เอาลื้อดูบ้างไงฆ่าเชื้อไง
เนี่ยต้องเสียเวลาผมมาเก็บของอีก
เดี๋ยวช่วยเก็บแหมแค่นี้เอง
เดี๋ยว พี่ลื้อของผมเดี๋ยวผมลื้อของพี่มั่ง ไหนดูสิ
ลองดูพี่ไม่มีอะไร
ดูสิดูสิ
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ยมีไม้ตัวใหม่นะ
ไม้แบตโอ้โยนได้ไหม
อันนี้ไม้ประจำพี่เลย ใจเย็นใจเย็น
ดีนะผมไม่ใช่คนเหมือนพี่
วาง ครับผมขอบคุณครับผม
อ่ะ วางก่อน
อันนี้ไม้ตีประจำเหลือไม้เดียวแล้วอีกไม้หนึ่งหักไปแล้ว
อ๋ออันนี้ไฮคาร์บอน 1,200
อันนี้รุ่นท็อปแอบซื้
รุ่นท็อป ไปแอบซื้อมาแล้ว
อ
The Master GS อ้าวนี่เหมือนกันนี่ทิ้งไปเถอะ
ก็ ตีประจำก็มีอยู่ 2-3 ไม้
โอ้โหรุ่นนี้มีทำไมเยอะแยะทิ้งไหมเฮ้ย
โอ้โหไม่ได้ใช้ไงเวลาพี่พันกิฟพี่ก็ไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนี้เก็บไว้
พี่บอกเองนะอะไรไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไป
อันนี้โยนได้อันนี้โยนได้
ไปไหนก็ไม่รู้
อันนี้โยนได้
นี่หมีภู
อันนี้ แอบหวานแอบหวาน
หมีภู เฮ้ยอันนี้
อันนี้ดีนะจะบอกว่าเนี่ยซื้อบางทีซื้อเสื้อเนี่ยพี่ก็
ผ้าเขียวๆนี่
ไว้ถุงเปียก
แก้ช้ำในเวลาแพ้ป่ะครับ
เช็ดน้ำตา ก็เวลาผ้าเปียกก็ไว้ใส่ถุงเนี่ย
แต่ทิชชู่ไม่ใช้แล้วกัน
อันนี้ทิ้งได้อันนี้ทิ้งได้ อันนี้ทิ้งได้
อ่ะช่องนี้หมดแล้ว โอ้ยช่องหนึ่งรองเท้า
อันนี้ก็ตัวใหม่ครับก็ข
นี่มันรุ่นใหม่เลยนี่หว่าทิ้งไปเถอะ
ออนุญาต ส่งที่แบบนักแบดส่งเองไง
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วพี่ปะคาร์ฟเขาไม่จะไม่พูดอะไรเลย
พี่บอมมาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
สังเกตการ ปล่อยแกปล่อยแก
เฮ้ยพี่บอม พี่บอม
ปล่อยแก อันนี้
อันนี้ทำอะไรครับ
นี่ของพี่ฝนไงที่เราถ่าย EP กับพี่ฝนไง
อ๋อ
กันชื้นใช้ดีก็ฉีดอยู่
คืออันนี้ไม่ใช้แล้ว
อันนี้ทิ้งได้
ทิ้งได้
อันนี้ทิ้งได้ฆ่าเชื้อ
ไม่ทิ้งหรอกแหม อันนี้หอม
อันนี้ก็มีถุงรองเท้าก็ใส่ไว้จริงๆควรเอามาตากแดดนะ เขา ระวังเข้าคอ
หอม
อันเนี้ย ก็ใส่รองเท้าบางทีก็ใส่ถุงเท้ารองเท้าแตะอะไรเงี้ยแต่ควรจะเอามาตากแดดมั้งนะผมเห็นบางทีนักกีฬาหลายคนไม่ค่อยเอามาตากแดดไม่ค่อยเอามาอะไรนะ
ช่วงโควิดใช่ไหมครับ
ใช่
เอาไปตากแดด
พี่รู้แล้วหยุดตีแบดนานๆมันทำให้สมองพวกเราเนี่ยเสีย อันนี้เสื้อสำรองครับเวลาเปียก
โอ้โหเสื้อนี้
ชอบตีแบดแต่เสื้อกีฬา
เสื้อกีฬาครับทิ้งไม่ลงเลยมีธงชาติด้วย
สมาคมกีฬาผู้มีพระคุณให้มา
โอ้โหอันนี้คืออะไรครับ
แปรงสีฟันครับ
ตีแบตต้องใช้แปรงสีฟันตรงไหนครับ
ไม่ก็บางทีบวกน้ำแล้วได้น้ำเยอะไงน้ำหวานมันก็แบบเหนียวปากไงกินหลายขวด
โอ้โห
ไม่มีอะไรแล้วเห็นไหม
ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
วันนี้คือวันที่เรามาเซตอุปกรณ์
โอ้โหอะไรเนี่ย
เอ้าไม่ยุทธจักรนักแบดไงแต่ถ้าคันก็เกาหลังได้
เป็นไม้เกาหลัง มันคือไม้เกาหลังนี่เอง
ไม่เกาหลังคันเกาหลังได้ พอละมั่งวันนี้
ดูแล้วช่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
โอเค
สาเหตุที่มาลื้อกันก็คือเราอยากจะบอกว่าเอาออกมาทำความสะอาดมันบ้าง ไม้บงไม้แบดก็ดูบ้างพันกิฟเอ็นอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมนะครับผ้าชุบนงชุบน้ำ ถ้ามีเวลาว่าง
ครับ
ก็ ทำความสะอาดบ้างเช็ดบ้างก็ได้ กิฟเก่าก็เปลี่ยนกิฟ
ผ้านี่คือที่เตรียมมานี่คือ
ไม่อยู่ในนี้อยู่แล้วไว้เตรียมไว้
อ๋อคือปกติก็ใช้เช็ดอยู่แล้วครับไม่ใช่
ก็ถ้านานๆยิ่งช่วงนี้ไม่ได้ตีแบดพี่ก็จะบางทีก็เอาออกมาแล้วก็มาตากเสร็จรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วรองเท้าเอาไปผึ่งแดดแล้วก็เอากลับใส่แพ็คเวลาเราไปตีต่อหรือคอร์ตเปิดสนามเปิดอีกไม่กี่วันกี่สัปดาห์เนี้ยเราก็พร้อมตีเหมือนเดิมออกกำลังกาย
ครับ โอเคแล้วเพื่อนๆมีการทำความสะอาดอุปกรณ์แบดมินตันของคุณอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกับพวกเราชาวยุทธจักรนักแบดนะครับ
แล้วก็วันนี้ฝากพี่ประคาบด้วยนะครับวันนี้มามุกประคาบอย่างเดียวเลย
นั่งนิ่งเลยครับวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
นี่อย่างเดียวเลย ครับก็วันนี้นัด
นัดมาคุยกัน
พบปะพูดคุยกันนะครับ
พบปะพูดคุยกัน
ครับผม
หลังจากหยุดกันไปนาน
หยุดกันไปนาน
นานมากประมาณ 2-3 เดือนตั้งผมหยุดก่อนคนแรกเลยอ่ะ
ต้องถามพี่บอมก่อนว่าช่วงหยุดโควิดไปทำอะไรมาพี่
<chuckles> ที่กลับไปบ้านสวนฮะกลับไปอยู่ในสวนทำสวนครับแล้วก็ไปกักตัวอยู่นั้นเลย ก็ไม่ได้ไปพบปะอะไรใคร
ครับ
ไปแต่ได้ก็ได้ออกกำลังกายรักษาสุขภาพ
ออกกำลังกายใช่เพราะอยู่
ออกกำลังกายด้วยวิธีไหนดีกว่า
ปีนต้นไม้ฮะตัดต้นไม้
<laughs> นั่นเรียกว่าออกกำลังกายแบบ
<laughs> ปีนต้นไม้ตัดต้นไม้ฮะทั้งวัน
ทั้งงาน
โอ้โห
<chuckles>
ส่วนตัวแล้วก็งานการกุศลเลยเห็นได้ข่าว
ใช่ฮะใช่ครับใช่
โอ้โหสุดยอดครับ
ใช่
เห็นว่าไปทำอะไรให้โรงเรียนด้วยเหรอพี่
ใช่ฮะไปก่ออิฐครับอิฐมันโดนรถชนแล้วมันพัง
โอ้
โอ้โห
ก่ออิฐ
สุดยอด
สุดยอด
ฉาบปูนเรียบร้อยฮะ
เลยครับ
ลงทำเอง
ลงทำเองฮะทั้งวันครับตัวถึงได้ดำขนาดนี้ฮะ
แล้วครูแบดฮะ
ครับ
ผมก็ เยอะมากเลยครับ
เห็นอยู่เห็นใน <laughs>
กิน นอน
กิน
กำลังจะถามอยู่ว่าไปทำอะไรมาบ้างนึกว่าวิ่ง
กิน นอน กินกินกิน
เอ้ยอัมเราเห็น
นอนนอนนอน
เราเห็นวิ่ง
แต่เขาก็วิ่ง
รักษาสุขภาพ
ซ้อม
มีวินัยมากครับครูแบดมีวินัยมาก
ก็มีบ้างครับที่อยู่ที่บ้านนะครับมันก็อึดอัดไม่ได้ไปไหนนะครับ
อืม
ก็มีวิ่งเพราะว่าที่บ้านซื้อลู่วิ่งมาแบบตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว
อืม อ่า
ก็ได้วิ่งสมใจอยากครับ <chuckles>
เราได้ซ้อมอะไรเกี่ยวกับแบดมั้ง
ก็มี ทำคลิปนิดหน่อยครับ
อืม
ทำคลิปสอนเดาะลูก
เราลูก
ไว้แบบให้ เด็กประถมมัธยมอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่แบบกำลังอยากจะเริ่มฝึกแบดมินตันอะไร
อืม
แก้คิดถึง
เงี้ยครับก็เขาต้องเดาะให้เป็นก่อน
ทำ มีอะไรบ้างครับที่เราเล่นได้ให้คุณแบดแนะนำหน่อยผมก็สนใจ
ก็ถ้าอยู่ที่บ้าน
อืม
อยากจะซ้อม
อืม
บ้านใครมีกำแพงนะครับ
อืม
ให้ฝึกตีกำแพงเลยเดาะกำแพง
ก็ใช้ลูกแบดขนไก่เราก็ได้ลูกแบดกลางแจ้งก็ได้ใช่ไหม
ใช้ลูกแบดก็มีไม่ต้องอะไรมากมีไม้แบดมีลูกแบดอันนึงไปหากำแพงบ้านใครก็ได้ <chuckles> อย่าให้เขาด่าเอา <chuckles>
อืม ใช้น็อก อื ม
กำแพงบ้านคนอื่นไม่ดีครับเดี๋ยวเขาด่าเอา
<chuckles>
กำแพงบ้านเราเนี่ยดีแล้ว
ก็มันก็จะฝึกได้ทั้ง backhand forehand ได้กำลังข้อมือได้ความแข็งแรงก็เหมือนแบบว่าเราได้ใช้กล้ามเนื้ออยู่สม่ำเสมอครับ <chuckles>
อ่า ต่อลูกแบตกับกำแพง
อืมน็อกลูกแบดกับ
ใช่
น็อก
กำแพง
น็อก
ลูกแบตกับกำแพง
น็อกกำแพง
แต่ถ้าใครสามารถตีกลางแจ้งได้มีเพื่อนมีพี่มีน้องก็หน้าบ้าน
อ่า
ก็ตีแบตหน้าบ้านได้
เลย
ใช่เดี๋ยวนี้
ก็ดีได้ออกกำลังกาย
เน็ตแบดมินตันที่มันเป็น3 เมตร5 เมตรที่เป็นแบบว่ากางออกมา foldable อ่ะ
สำเร็จรูป
อ่า
อืม
foldable
ก็หาจุดที่ไม่มีลมก็ยังใช้ลูกขนไก่ได้แต่ถ้ามีลมไม่มากก็เปลี่ยนเป็นลูกกลางแจ้ง
ใช่ครับ
ครับก็เดี๋ยวถ้าเราเปิดสนามกันมาเนี่ยก็จะได้กลับมาตีได้เหมือนเดิมไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายไม่พร้อมไม่ได้ซ้อมกันเลย
อืม
อ่าใช่
ก็จะมาบาดเจ็บกันซะ
ครับผมพี่เวียเนี่ยครับไป
อืม
ฉีดยามาแล้วครับฉีดวัคซีน
อ๋อก็หน่วยงานครับต้นสังกัดก็รณรงค์ให้ทำการฉีดนะครับผมก็ฉีดครบละ2เข็ม
อืม
นะครับก็ในคำแนะนำของแพทย์ในคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญก็เป็นผลดีครับฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ
อืมครับผม
ก็ลดอาการผลข้างเคียงในเรื่องของโรคโควิดลดในเรื่องของการติดเชื้อที่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย รุนแรงนะครับ ก็อาจจะไม่เสียชีวิต
อืม
อาจจะติดยากขึ้นโอกาสในการเสี่ยงน้อยลงนะครับ
ครับ
ผมก็ฉีดครบ2เข็มนะฮะ
อ่าแล้วพี่บอมครับผม
วันนี้ครับเพิ่งเลยสดๆร้อนๆ
สดๆร้อนๆเลยเหรอครับ
ยังมีอยู่เลยฮะ <laughs> แปะพลาสเตอร์อยู่เลย
อืม ผลข้างเคียงเป็นไงบ้างฮะที่เขาพูดกันกลัวกัน
ก็ ฉีดตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงนะครับเมื่อตอนเสร็จเมื่อตอนเที่ยงก็ไม่เป็นอะไรครับปกติดีหมอพยาบาลก็น่ารักดี
ครับ
ครับยังสาวๆอยู่
อื
ฉีดมือนิ่มมาก
ม
เตรียมตัวยังไงพี่ ผมเชื่อว่าบางคนมีหลายคนนักแบดเราที่
อืม
ยังไม่ได้ฉีด
ยังไม่ได้ฉีดแล้วก็อยากจะฉีด
ใช่ ก็ตามข้อแนะนำแหละครับที่ทางสาธารณสุขหรือคุณหมอเขาแนะนำไว้อะครับก็ดื่มน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้นแหละครับแล้วก็ดูตัวเองด้วยว่ามีอาการร้ายแรงจากโรคที่เขาระบุไว้หรือเปล่า
ครับ
เท่านั้นเองนะครับขั้นตอนในการไปฉีดอย่างวันนี้เองเนี่ยก็ไปต่อคิวฮะเสร็จแล้วเขาก็จะให้วัดความดัน
ครับ
ชั่งน้ำหนัก
ซักประวัติ
ซักประวัติก่อนมีใบให้กรอก
มีไว้ให้กรอก
มีใบให้กรอก เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคนคอยตรวจ ถ้าเกิดความดันมีปัญหาหรือว่าใครมีโรคประจำตัวเขาก็จะให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อน
ให้ไปพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อ
อืม
อ่า
วินิจฉัยอีกทีว่า
ต้อง
คุณมีสภาพ
พร้อม
พร้อมในการฉีดหรือไม่
ฉีดหรือไม่ใช่ครับ
อ่า
ถ้ามีสภาพไม่พร้อมก็จะคัดแยกไป
ใช่ครับใช่
อาจจะไม่ได้ฉีดห
ไม่ได้ฉีดหรือก็คุณหมอแนะนำ
รือลงบันทึกทำการรักษาไปก่อน
อืม
แต่ถ้าพร้อม
ถ้าพร้อมเขาก็จะให้เอกสาร
เป็นยังไงต่อ
เดินต่อไปเข้าไปที่ห้องฉีด ไปกรอกประวัติอีกรอบนึง
อืม
อันนี้ผมฉีดที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่กรอกประวัติอีกรอบนึงแล้วออกเอกสารให้มาอีกใบหนึ่ง
อืม
ทีเนี้ยพอกรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ถือเอกสารตรงเนี้ยเดินเข้าไปรอคิวที่คุณหมอฉีด
ครับ
คุณหมอก็จะนั่งเรียงเยอะเลยเพราะที่สถานีกลางบางซื่อนี่ใหญ่มาก คนเยอะมาก
อืม ครับ
นะฮะก็คุณหมอพร้อมตรงไหนก็เดินเข้าไปต่อคิวเขาได้เลย
อืม
เสร็จแล้วก็คุณหมอก็จะซักคร่าวๆว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม อีกรอบหนึ่ง
อืม
ไม่มีก็
เป็นการรีเช็คอีกทีหนึ่ง
ใช่เลยเช็คอีกทีหนึ่งก็ฉีดแป๊บเดียวครับจิ้มแป๊บเดียวเรียบร้อย
เรียบร้อยกลับบ้านได้
หันไปทางนี้หันมาอีกทีอ้าวเสร็จแล้ว
โอ
อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วยังครับยังไม่กลับบ้าน
้
อ่า
ก็เสร็จปุ๊บ เขาก็จะส่งต่อไปอีกห้องหนึ่งอีกโซนหนึ่งอีกโซนหนึ่ง
อีกโซนหนึ่ง
ครับ
ก็ให้ไปสังเกตอาการ
สังเกตอาการ
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครับ
ครึ่งชั่วโมงซึ่งในใบนั้นอ่ะคุณหมอจะเขียนไว้ให้
อืม
ใครฉีดตอนไหนนับไปครึ่งชั่วโมง
อืม 30 นาที
อื
30 นาทีเสร็จแล้วก็
ม
กลับบ้านได้
อืม
ก็คือไม่มีอาการอะไรข้างเคียง
ใช่ไม่มีข้างเคียงเบื้องต้นรุนแรงเบื้องต้นดีกว่
ไม่มีอาการ
ครับ
ครับดูแลเบื้องต้น
าจากนั้นเราเองต้องไปสังเกตอาการตัวเองต่อนะครับ 5
ครับ
อืม
วัน 10 วันต้องดูตัวเองต่อถ้ามีอาการร้ายแรงก็ต้องรีบหาคุณหมอ
ครับ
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 ครับผม
หลังจากการฉีดก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ใช่
พักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนให้เพียงพอ
อ่า
ครับหากมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง
อืม
ท้องเสีย
ครับ
ครับ
หรือผื่นขึ้นตามตัวอย่างรุนแรง
อืม ครับ
แน่นหน้าอกเวียนศีรษะก็พบแพทย์หรือสถานพยาบาลที่ใกล้บ้าน
อืม
ครับผม
ครับ
หมอก็จะให้ใบนัดเนาะ
คุณหมอใช่ใช่
เป็นเข็มที่2
คุณหมอให้ไปนัดไว้เข็มที่2ฉีดวันไหนเขาจะระบุไว้
ครับ ก็มาตามนัดเหมือนเดิม
โอ้
แต่จำได้เหมือนเดิม
เตรียมตัวเหมือนเดิมดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ใช่
ดีมากเลยครับสำหรับข้อมูลเพราะว่าผมเองเนี่ยรอหมอพร้อมฉีดอยู่ครับผม
อ๋อก็ทยอยลงทะเบียนกันไป
ย่อย ครับ
ตามคิว
เหมือนกันครับของผมในสังกัดหน่วยงานของรัฐก็เหมือนกันระบบเดียวกันครับ
ครับ
สังเกตอาการ แล้วก็ เตรียมตัวไปฉีดเข็มที่1เข็มที่2เหมือนกันครับแต่ของผมเนี่ยอาการเนี่ยคือฉีดเสร็จปุ๊บผมจะง่วงนอน แล้วก็กลับมาพักผ่อนตื่นเช้ามาก็ทำงานตามปกติไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ของ ผมนี่ง่วงนอนปกติฮะ <laughs> มันง่วงอยู่แล้ว
ง่วงอยู่แล้ว เนาะ แล้วก็วัคซีนมีอายุภูมิคุ้มกันได้6เดือนถึง8 เดือน
อย่างน้อย 6 เดือน8 เดือนใช่
ครับก็ค่อยว่ากันในอนาคต
ใช่ค่อยว่ากันครับ
ค่อยอนาคตก็ใครอยากจะฉีดตัวไหนก็ค่อยปรับ
ครับ
ก็เลือกเอา
เปลี่ยนกันไปนะครับ
ครับ
ฉีดดีกว่าไม่ฉีด
อ่า
อ่า
แน่นอนคุณหมอยืนยันครับ
ครับ
ก็
อ๋อล่าสุดนี่องค์การอนามัยโลกรับแล้วนะครับ รับรองแล้วเรียบร้อยของวัคซีนตัวนั้น
อ่า
ที่เป็นประเด็นกันอยู่
อืม
ครับ
อืม
ครับผม
ก็สบายใจได้
สบายใจได้ครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ลงทะเบียนไปฉีดวัคซีนกันให้ครบนะครับ
แข็งแรง
ครับผม
อย่างน้อยก็ลดการเสียชีวิตลดการแพร่เชื้อลง นะครับช่วยๆกันได้กลับปฏิบัติกันเหมือนเดิม
ใช่ตีแบด
ใช่รอวันสนามเปิด
ใช่ ช่วงนี้ก็ถูคอร์ดแบดไปก่อน
ฮะ
วิ่งวนหน้าคอร์ดแบดไปก่อน
ครับ
แล้วมารื้อของกันไปก่อน
ซื้อของกันไปก่อน
ของใครของมันก็รื้อกันไป
นะครับทำความสะอาดกระเป๋าแบตกันไปก่อนนะครับ
ครับ
คือจริงๆอ่ะถ้าไม่รื้อออกมาก็ไม่ต้องทำอะไรอะครับ
มันก็เรียบร้อยอยู่แล้ว
คือเมื่อกี้มันโดนรื้อออกมาไปเปื้อนข้างล่างเนี่ยผมเลยต้องทำความสะอาดแค่นั้นเลย
เพิ่มงานเป็นการเพิ่มงาน
ใช่ครับ
นะครับรักษาสุขภาพเป็นการเพิ่มงานเผาแคลอรี่
โอเค
โอเคครับก็รอ
สำหรับวันนี้พวกเราชาวยุทธจักรนักแบดก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับก็เนาะคิดถึง
ครับผม
เซอร์ไพรส์เลย
<laughs>
คลิปนี้เซอร์ไพรส์นะครับรื้อของกันซะเลย
ครับ
เจอกันใหม่ครับ EP หน้าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
เอายัง บ๊ายบาย
โอเค
EP ไหน EP หน้า EP นู่น เฮ้ยดีนะผมว่าดีนะ